สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ อ่า วิชานี้นะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์เนาะ เดี๋ยว อ่า สัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ อะไรนะ ค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบ ร้อย พัน หมื่น แสน แล้วก็ล้าน แล้วก็สิบล้าน ร้อยล้านใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย เด็กๆคุณครูเก่งกันทุกคนอยู่แล้วเนาะ วันนี้นะคะจะ นะว่าเราจะนำไปใช้อย่างไรให้เหมาะสมนะคะ การนำไปใช้ การนำค่าประมาณไปใช้นะคะ เด็กๆเห็นชัดกันไหมเอ่ย คะเยี่ยมมากเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณครูแพรวนะคะ และคุณครูสุภัสสรนะคะทำสไลด์ดีๆให้เราได้เรียนกันนะ อ่ะดูซิเราเรียนค่าประมาณกันไปแล้ว เรามาดูซิว่าเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรนะคะ การนำค่าประมาณไปใช้ นี่ จะต้องนำค่าประมาณจากสถานการณ์ต่างๆไปใช้อย่างสมเหตุสมผล อ่า อันนี้ไม่ต้องทบทวนแล้วนะคะ หรือว่าเด็กๆอยากจะให้คุณครูทบทวน ให้คุณครูทบทวนไหม ทวน อ่า ทวนก็ได้ ถ้าค่าประมาณ อ่า ค่า ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบให้ดูหน่วย หลักหน่วยหนึ่งสี่ไงปาดลง ถ้าห้าถึงเก้าล่ะ ปาดขึ้นแต่ยังอยากจะให้ทวนอีกเนาะเก่งๆกันทั้งนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยจะต้องดูหลักไหนคะ หลักสิบ นะหลักสิบก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ หนึ่งถึงสี่ปัดลงห้าถึงเก้าปัดขึ้นนะหลักร้อยแล้วก็หลักพัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนตรงนี้แล้วกัน อ่ะหลักพันเดี๋ยวเขียนตรงนี้นะ ร้อยพันหมื่นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นค่าประมาณจำนวนเต็ม แสนนะคะค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้ดูหลักอะไรคะ หลักร้อยเต็มหมื่น ให้ดู พันเต็มแสนให้ดู หมื่นอ่าเก่งๆกันทั้งนั้นเลยแล้วนะคะ นี่เลย นะ ให้ปัดถ้าเลขโดดมีค่าน้อยกว่าห้า ให้ปัดจำนวนที่อยู่ทางขวาทิ้งทั้งหมดนะคะแล้วเราก็จะมีแล้วมันก็จะมีค่าเป็นศูนย์ นะอย่างเช่นอย่างเช่น หนึ่งหมื่นห้าพัน สามร้อยยี่สิบสี่อ่า จงหาค่าประมาณ จำนวน เต็ม พัน อ่าได้เท่าไหร่ข้อนี้ เต็มพันดูหลักอะไร หลักร้อยคือเลขอะไร เลขสามเลขสามปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดลงเพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพันโอ้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า คุณครูให้ดูค่าประมาณ จำนวน หลัก ร้อยล่ะ ข้อนี้จะตอบเท่าไหร่ หลักร้อยดูหน่วยไหนหลักร้อยพิจารณาหลักไหน หลักสิบจำนวนเต็มร้อยพิจารณาหลักสิบหลักสิบปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดลงข้อนี้มีค่าประมาณเต็มร้อยเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก่งมากนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่ามีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไป หลักที่ต้องการประมาณจะต้องเพิ่มอีกหนึ่ง ส่วนหลักที่อยู่ทางขวาก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมด คุณครูยกตัวอย่างข้อเดิม หนึ่งพันหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ ค่า ประมาณ จำนวน เต็มหมื่น ข้อนี้จะ พิจารณาหลัก หลักหลักพันหลักพันคือเลขอะไร เลขห้าเพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็มหมื่นของจำนวนนี้ประมาณเท่าไหร่ สองหมื่นโอ้เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดจะเตรียมตัว นะคะเก่งที่สุดในสามโลกเลย อ่า เมื่อกี้ทบทวนแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราจะเข้าเรื่องกันแล้ว อ่า การนำค่าประมาณไปใช้นะคะ ตัวอย่าง อุทยานภูหินร่องกล้ามีพื้นที่กี่ไร่ กี่ไร่ลูก โอ้เก่งมาก และดอยอินทนนท์ล่ะคะ โอ้เยี่ยมยอดที่สุดเลย อ่า ทีนี้ จงบอกค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ พื้นที่ อ่าภูหินร่องกล้าแสนเราพิจารณาหลักอะไร หลักหมื่นคือเลขอะไรภูหินร่องกล้า เลขเก้าปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นมีค่าประมาณเท่าไหร่ สองแสนถูกต้องเก่งมาก แล้วดอยอินทนนท์ล่ะ พิจารณาหลักไหน หลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลขอะไร เลขศูนย์ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดลงมีค่าเท่าไหร่ สามแสนมีค่าประมาณสามแสนไร่ นะคะโอ้เก่งแล้ว แหมเห็นไหมเด็กๆตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะภูหินร่องกล้าเด็กๆตอบมาที่สองแสนก็ถูกนะคะไหนดูซิดอยอินทนนท์ถูกไหมถูกเหมือนกันดอยอินทนนท์โอ้โห เก่งที่สุดเลยนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าอุทยานภูหินร่องกล้ามีพื้นที่ประมาณสองแสนไร่ ดอยอินทนนท์มีประมาณสามแสนไร่นะคะ ดอย ดอยอินทนนท์ มีพื้นที่มากกว่าภูหินร่องกล้าอยู่ประมาณกี่แสนไร่ กี่แสนไร่ เสียงหายเสียงหาย อ่าโอเคโอเคคุณครูได้ยินแล้วเสียงมันหายค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ